สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยครับ เรามาดูบรรยากาศยามเช้าๆหน้างานของทีมงานบุญรอดกันครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืน ผู้รับเหมารายใหญ่ นี่ ได้มาถล่มบ่อ1 ไร่ของทีมงานครับ ตื่นเช้ามาหัวหน้าแม็กก็ ลงมาปาดครับ ปาดดินเปียกออก เพื่อจะทำการวิ่งต่อ ดูน้ำขังเนี่ย ยังคิดในใจอยู่เลยว่า โอ้ มันจะวิ่งได้ไหม เพราะว่าอะไรดูดิท้องฟ้านี่มืดครึ้มมาเลยฮะ ยังไม่โล่งเลย ยังมืดครึ้มอยู่เลยฮะ เรื่องวิ่งมันวิ่งได้อยู่แต่จะวิ่ง ได้นานสักเท่าไหร่ฮะเพราะว่าท้องฟ้านี่ยังไม่เปิด เลยแดดยังไม่ออกเลยฮะดู เสี่ยงเนี่ยเสี่ยงป่าทางไว้ฮะถ้าตกซ้ำมานี่ก็ จบเลย นี่หัวหน้าแม่กำลังไล่ ดินเปียกๆด้านหน้าออกนะ บรรดาหกล้อดำเราก็มากันแล้วฮะนี่ มานั่งมายืนรอกันแล้ว รอพร้อมที่จะวิ่งดินครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่า ปาดหน้าดินออกไปแล้วจะขึ้นไหวไหมจะลื่นไหมฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่จะต้องเอาดินชั้นล่างนะหรือดินดานเนี่ย หน้าดินของเราก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ ยังเหลืออยู่นะหน้าดิน ไอ้เรื่องจมผมว่าไม่จมหรอกแต่ผมกลัวมันลื่น ลื่นแล้วมันฟรีล้อมันฟรีขึ้นไหวเปล่าแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวให้หัวหน้าแม็กดันแป๊บหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้หกล้อลงไปฮะ ลงไปเอาดินข้างล่างครับวันนี้ หลังจากหัวหน้าแม็กเรา ปาดดินเปียกออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันครับ วันนี้เราจะเอาดินข้างล่างกัน รถหกล้อมาพร้อมเพรียงกันแล้ว ขาดอีกคันหนึ่ง ขาด หัวหน้าแป้น ยังไม่มาฮะ นี่ก็8 คันแล้ว วันนี้วิ่ง9 คันเลยนะ โอ้โห แล้วก็วิ่งไม่ไกลด้วยประมาณ600 เมตร รถ9 คัน เสียเตยเอ้ยเย็นนี้ ให้น้องนัดนวดเตรียมตัวนวดแขนไว้เลยฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า ใครจะเป็นผู้ลงไปประเดิมคันแรกฮะ อ่ะลงมาแล้วครับเจ้ากันยาว ใครจะขอลองเป็นคนแรก ไอ้เรื่องจมนะไม่กลัวนะกลัวมันลื่นนะดิ กลัวมันจะลื่นแล้วจะขึ้นบ่อไหวเปล่านะ แต่ถ้าผ่านไปสัก รอบสองรอบนี่โอ้สบายถ้าฝนไม่ตกลงมานะ วิ่งขึ้นสบายฮะ ไอ้รอบแรกนี่จะลื่นๆหน่อย อ่ะดูกันครับว่าเสียเตยจะขุดตรงไหนก่อน เอาตรงไหนก่อนครับ เลือกเอาเลย ที่กว้างๆขนาดนี้ เอาเลือกมุมเลยจะเอามุมไหน แต่ถ้าเลือกมุมใกล้ๆนี่ก่อน มันก็จะช่วยถ้าลื่นมาปุ๊บก็จะช่วยดันตูดหกล้อได้ฮะไม่ต้องเดินไกลฮะ ถ้าเลือกใกล้ๆก่อนนะค่อยๆขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยนี่เห็นไหม ยังไม่ทันไรเลย เอาแล้ว ล้อหน้าไปจมขี้โคลน อาจารย์เวียงครับคันแรก เนี่ยแหละ ไอ้จมนะผมไม่กลัวจมผมกลัวลื่น แต่ถ้าเจ้าก้านยาวยืนอยู่ใกล้ๆทางขึ้นเนี่ย มันจะช่วยให้เวลาถ้ารถลื่นมาปุ๊บ ก็จะดันเดินมาดันตูดได้สบายฮะดันท้ายได้สบายฮะ หมุนนะหมุนนะฮะ ล้อหมุนติ้วติ้วติ้วนะฮะ เนี่ยแหละตัวเปลืองน้ำมันเลย ต้องถอยไปฮะ ต้องรู้เล่ห์เหลี่ยมรู้หลัก ต้องเอาตัวเองให้รอดครับ อาจารย์เหวียงขอเที่ยวแรกครับวันนี้ขอเที่ยวแรก อาจจะดูไม่ครบทุกคันนะ8 คันครับตอนนี้6 ล้อดำอาจจะให้ดูไตเติ้ลสัก 3-4 คันฮะ ถ้ารถหนักผมคิดว่าน่าจะสบายนะเพราะว่ามันมีดิน ถ่วงน้ำหนักไว้ ถ่วงหลังไว้ฮะ ทำให้ รถมีปริมาณน้ำหนักเพิ่มขึ้นฮะ เซเลอร์เตอร์เริ่ม ดึงมาให้เป็นแนวตรงก่อนครับเอาใกล้ๆก่อนตรงนี้ก่อน วันนี้เราจะเล่น ดินดานกันทั้งวันแล้ว หน้าดินนี่ เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย ลงต่อหน้าดินเราลงดินดานก่อนครับ อ่ะ อีกบุงกีเดียวก็น่าจะพอแล้วนะ อ่ะ จัดไปเต็มๆเลย เที่ยวแรก ดูอาจารย์เวียงแกขึ้นบ่อไหวไหม ไม่ไหวครับไม่ไหว <laughs> ลื่น อ่ะมันไม่มีระยะส่งจะถอยไปก่อน ถอยไปส่งแป๊บถอยไปหน่อย ฮึบ ไม่ไหวครับถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย ให้มีแรงส่งหน่อยมันยังไม่มีแรงส่งฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินมาแล้วครับเจ้ากันยาว เนี่ยแหละผมว่าถ้ามันผ่านไปคนละรอบสองรอบเนี่ยทีนี้จะสบาย จะมีปัญหาช่วงรอบแรกนี่แหละมันจะลื่น ฝนตกเมื่อคืนครับ เช้ามานี่ก็ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดเลย อ่ะไปใช้วิธีนี้เลยฮะ ครับ เฮ้ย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  มันยังลื่นอยู่ครับมันยังลื่นอยู่ อ้าวใครคิวต่อไปนี่ฮะ บรรดาคนขับหกล้อดั้ม ผมจะลงไปต่อหรือเปล่า เนี่ยรอกันแล้วฮะ ทำงานหน้าฝนนี่ต้องทำใจนะฮะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่เราก็ต้องคิดดูว่ามันคุ้มไหม กับการที่เรา แต่งทาง ไปปุ๊บแล้ววิ่งได้ไม่เท่าไหร่แล้วฝนตกอย่างเงี้ยมันคุ้มเปล่าเราก็ต้องพิจารณานะแต่ถ้าเราลงทุนไปแล้วมันคุ้มก็ ไม่เป็นไรครับต้องทำใจอะคือว่าต้องทำใจทำงานหน้าฝนเราไม่สามารถ รับรู้ได้ว่ามันจะมาตอนไหนแค่ดูท้องฟ้ามืดครึ้มแค่นั้นเองครับ เซตเตอร์ใช้วิธีขูดเอานะขูดให้ดินแห้งๆมันขึ้นมาฮะเพราะว่ารถไถมันปาด แต่ดินเปียกออกนี่ให้มีดินแห้งขึ้นมา อ้าว สลักบุงกีอันนั้นมันคอยจะหลุด สลักฟันบุ้งกีฮะไม่ใช่สลักบุ้งกี มันเริ่มสึกมันก็จะเริ่มหลุดออกอะเลื่อนออก อ่ะเคลียร์เรียบร้อยแล้วเรามาดูคันต่อไปครับใครจะเป็นผู้โชคดีคันต่อไป โอ้ หัวหน้าวายครับหัวหน้าวาย ขอลองเป็นคันที่สอง แหมผมอยากจะให้ คันนี้ลองจังเลย คันหน้าใหญ่ เครื่องน้อยกว่าเพื่อน จะขึ้นไหวไหม นี่ฮะวันนี้8คันนะยังไม่มาอีกคันหนึ่งเท่ากับวันนี้วิ่ง9คันครับ6ล้อดั้ม ส่วนมาก6ล้อดั้ม9คันนี่จะเป็นล็อกกี้ซะส่วนใหญ่อะ นอกนั้นก็เป็นฮีโน่เล็ก คัน2คัน เครื่องมีแต่เครื่อง195เท่านั้นนะ น้องนัดนี่210เครื่องวักต่อซูโม่นี่185 175นี่แหละ เอ้า หัวหน้าเบิร์ดเข้าช่องนู้นเลยอ๋อตรงนั้นมันเป็นทางที่เราทำขึ้นบ่อตั้งแต่ตอนแรกครับทีแรกเลยทีแรกเราขึ้นตรงนู้นนะ แต่ทีนี้เราเปลี่ยนใหม่เราเอาทางนี้เป็นทางหลักเลยนี่วนมาเลยฮะ วนมาเลย หัวหน้าแม็กปาดทางไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ดีฮะจะได้ไม่ต้องมารอถอยมาทางนี้ฮะวนมาเลยฮะ ยังไม่เต็มอย่าเอาอีกสักบุ้งกีหนึ่ง อ่ะมาดูกันครับหัวหน้าวาย เป็นยังไง เอ้ยอย่าผ่อนไม่ได้นะ อ๋อ มัน ชะลอครับพอดีรถเข้ามา ก็ต้องชะลอไว้ก่อน เหยียบไปปุ๊บเหยียบมาขึ้นกลางทางเนี่ย ไปไม่ไหวต้องถอยมาอีกรอขึ้นทีเดียวฮะอ่ะ เหยียบแล้วครับหัวหน้าวายเหยียบแล้ว ผ่านนะ นี่เริ่มผ่านไปแล้ว อีกคันสองคันก็ไม่มีปัญหาแล้วถ้าทางเริ่มอยู่ตัวนะ ความชื้นมันหายแล้วทีนี้ก็สบายฮะ ต่อคิวกันมาเรื่อยๆแล้วอ่ะนี่เสียเต้ยก็ เอาดินขึ้นมากันไว้นะประเภทที่ว่าขึ้นบ่อไม่ไหวอย่ารถไหลมาเบรกไม่อยู่ตกบ่ออีก ต้องหาดินกั้นไว้แบบนี้แหละนี่กั้นไว้ฮะ ทำอะไรอย่าประมาทครับนี่ เนี่ยจังหวะขึ้นบ่อถ้าขึ้นไม่ไหวปุ๊บเนี่ยรถหนักนะบางทีเบรกเอาไม่อยู่ฮะต้องป้องกันไว้แบบนี้นะฮะ ไหลลงไปนี่ผมได้คลิปเด็ดเลยนะ <laughs> แต่ผมไม่อยากได้นะครับแบบนั้น ยังคงความลื่นไว้อยู่ ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน โอ้โหบรรยากาศยามเช้าๆ ถอยไปถอยไป อ่ะนี่ผมก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ถ้าฝนไม่ตกมานี่ก็จะเริ่มคล่องขึ้นแหละ สบายขึ้นเรื่อยๆฮะช่วงแรกๆก็เจอปัญหาแบบนี้แหละ เนี่ยผมบอกแล้วไงว่าวันนี้ เสียเต้ยรับศึกหนักเจ้ากันยาวครับ รถ9คันครับ วิ่งเทประมาณ 500-600 เมตรที่เท เนี่ยจะต่อคิวอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆฮะวนมาเลยฮะ อ่ะ เต็มแล้วครับเดี๋ยวมาดู หัวหน้าเบิร์ดหัวหน้าเบิร์ดล็อกกี้เหมือนกันครับ195จะแปรดไหม โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณต้องเหยียบทรงคุณต้องเหยียบทรง คุณจะออกตัวแบบประมาณมาเรื่อยแล้วมาเหยียบตรงนี้ไม่ได้ต้องเหยียบมาเลยฮะ เหยียบมาเลย ไม่ได้ไม่ได้ฮะอะไรเมื่อกี้หัวหน้าวายไปได้ เห็นไหม เจเตอร์ป้องกันไว้ฮะตรงนั้น เกินไปแล้วครับ เอ้ย ลุ้นลุ้น อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ นี่คือเบื้องต้น แต่อีกสักหน่อยก็คงจะดีขึ้นนะครับ ถ้าฝนไม่ลงมาก่อนนะ สำหรับคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ